วันนี้นกนางนวลเยอะมากเลยนะคะทุกคน วันนี้น้อง Google มาดูนกนะคะ นกเยอะมาก คนเยอะเหมือนกัน ตรงนี้จะเป็น สะพานแดงนะคะ สมุทรสาคร มีนกนางนวลนะคะ ช่วงนี้ ใกล้จะเข้าสู่ หน้าหนาวนะคะ นกจะมาเยอะเลย น้อง Google ชอบมากเลยนะคะ ไม่ร้องไห้เลย วันนี้น้อง Google มาดูนก อ้าวไปแล้วไปแล้ว <laughs> นกเยอะมากครับ ไปดูนกตรงนั้นลูก นกเยอะมาก โอ้โห นกเยอะมากเลย ไปแล้ว ยิ้ม
ดูนกอะไรลูก
Google มาดูอะไรครับลูก มาดูนกเหรอ โอ้โห เยอะมาก
ทำไมขึ้นมาตรงนี้ไม่ใช่แหล่งมัน
บาย วันนี้น้อง Google มาดูนกที่สะพานแดงนะคะ สมุทรสาครนกเยอะมาก น้องหันไปฝั่งโน้น ไปดูพระอาทิตย์กำลังจะตกเร็วๆ นี่สวยมาก ป้าขยับลูกมาตรงนี้อีก โอ้โห very good สวยมาก น้อง Google ไม่กลัวนกเลย
ได้ร้อย
ใช่ไหม
ชอบไหมลูก
<laughs>
เรื่องค่ายมัน ขายไม่ได้
กูเกิลชอบดูนกนะครับ
ทำไม
ตะวันกำลัง พระอาทิตย์กำลังจะตก สวยมาก
ถ้าตายไม่ได้เดี๋ยวมันอยู่มันก็ตกเลยอ่ะทำไม